สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ
กู
กูอยากเล่า
อยากเล่าอ่า
วันนี้เราอยู่ที่กาญจนบุรี
จังหวัดกาญจนบุรีอีกแล้วนะครับผมครับผมแควนมาธมิน
ครับเอกอโยธยาครับวันนี้ที่เรามาเพราะว่าเราปล่อยคลิปออกไปคลิปแรกที่เป็นเรื่องของเรื่องของการย้อนรอยสถานที่ถ่ายทำตำนานสมเด็จพระนเรศวร
อ่า ฮือฮา ใช่ นั่นแหละครับผม อี พี ที่สาม
คนดูชอบคอมเมนต์มาอยากจะดูต่อเพราะวันนั้นเราเล่าในโซนแค่ด้านหน้า
ชอบ ด้านหน้าเอง และตอนนี้เราอยู่ที่ในสถานที่ของอันนี้เมืองหงสาของพระเจ้าบุเรงนองสิบทิศ
ก็คือสถานที่ตรงนี้ถูกเซตขึ้นมาเป็น
เป็นที่นั่งเป็นที่ว่าราชการนะของหงสาวดีพี่เอกผมอยู่ที่เนี่ยสิบสามปีแล้วก็ดูสิครับผู้ชม
เป็นเหมือน พระราชวัง อ่า นะครับ
ที่เนี่ยเซตขึ้นมา เป็นสถานที่กึ่งถาวรอย่างที่เราเคยเกริ่นไปตั้งแต่ อี พีที่แล้ว
ครับ อืม
สิ่งที่ปลูกสร้างขึ้นมาเนี่ยคงทน ถ้านับจากปีสี่หกจนถึงปีนี้ก็ยี่สิบปี
คงจะไม่มีใครพูดหรือว่าอธิบายได้ดีเท่าครูแอนแล้วล่ะเพราะว่าครูแอนเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์การถ่ายทำไม่ว่าจะช่องไหนรู้ไหนนี่อธิบายได้หมด
ไม่ไม่ใช่หนู <laughs> เดี๋ยวจะให้ทุกคนตามครูไปดูนะครับว่าแต่ละโซนเนี่ยมันมีอะไรบ้างซึ่งอาคารนี้ใหญ่มาก
ทางไหนไปไหนรู้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> ทางซ้ายนี่ก็จะเราจะกลับไปอโยธยากันทางขวาเราก็จะไปดูคุกใต้ดินกันเห็นไหมฮะ
อ๋อถอยมีคุกด้วย
นี่มีคุกใต้ดิน
คืออยู่ในสถานที่เดียวกันแต่ว่าเซตเป็นหลายๆฉาก
เอ้าใช่ โอ้โหอยากจะบอกทุกคนเลยนะครับว่ามันอลังการแล้วเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยว้าวไม่เคยเจอเราจะพาทุกคนไปดูกัน ไป
อยากดูใจจะขาด
ไปเลยทางนี้
โอเคไปทางนี้ก่อนตรงเราไปทางนี้ก่อน
ทางนี้เลยมาทุกคนมาไปเลยครับผม
นี่นี่นี่
อ่ามา
นี่
เฮ้ยเปียกไปไหน
อเมนคอเมน
<laughs> ไปหาเขมรกันไอ้พี่เอกโอ้โห โอ้
นี่
เฮ้ยนี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
นี่คือเมืองละแวก
อุ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
ข้ามมิติมาเมืองละแวกเลยเหรอครับเนี่ย
ข้ามมิติ ใช่ครับไม่ข้ามมิติข้ามประตูนี่แหละ
โอ้ข้ามมา
มาถึงเมืองละแวกอันนี้คืออะไรครับครู
อันนี้คือ ที่ว่าราชการของ เจ้าเมืองละแวก
อ๋อนี่
นะครับหรือว่าที่ในภาพยนตร์ก็คืออาต้อยเศรษฐา
อ่าที่เป็นเจ้าเมืองละแวก
นะ นี่เลยครับ
นะครับ
อยู่ตรงนี้เลยแล้วก็
จริงๆละแวกนี่ก็คือ
เมืองเขมร
อ่าคือเขมรนี่แหละ
เมืองเขมรใช่ครับผมเพราะว่า
นะครับ
เจ้าเมืองละแวกเนี่ยเหมือนให้จีนจันตุเนี่ย ไป
ไปเป็นสายลับไปสอดแนม
ใช่ไปเป็นสายลับเข้าอโยธยา
ครับ
มีอาหมูดีหลกด้วย
อ๋อ
น่านครับคือมันมันเหตุการณ์มันในเรื่องต้องตามไปดูในภาพยนตร์กันแต่ว่าตอนนี้เราอยู่เบื้องหลังเราให้ดูความอลังการ
อันเนี้ยมัน
สวยงามจริง
มันทำจากอะไรครู
ๆวัสดุจริงๆแล้วนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ
ครูว่า นั่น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 
ข้างในเนี่ยจะเป็นโฟมเหมือนโฟมแกะขึ้นมาโฟมขาวพ่นปูนทับอีกทีหนึ่ง
ขออนุญาตขึ้นนะ นี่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 
ฮะเหมือนพ่นปูนทับอีกทีหนึ่งใช่ครับผม
แบบเดิมเหมือนตอนภาคแรกเราก็เคยให้ดูแล้วเหมือนเหมือนตัวยักษ์ที่อยู่ข้างหน้า
ใช่ ใช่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 แบบเดียวกันเลยนะครับ
นะครับนี่ แล้วก็สีเนี่ยยังเป็นสีทองอยู่เลย
ใช่ยังยี่สิบปีพี่ลองดูว่าเนี่ยความสวยงามยังคงทนอยู่
คือในเนี้ย
ครับ
มันยังไม่โดนแดดโดนฝนแต่เมื่อกี้ที่เราไปดูเนี่ยมันมีเจดีย์อยู่ข้างนอกอันเนี้ยโดนแดดโดนฝนยังเป็นสีทองอยู่เลย
อ่า อ่า เฮ้ยแต่มันก็ได้ความเก่าอีกแบบหนึ่งนะซึ่งมันดูแล้วมันธรรมชาติที่เหมือนจริงมากๆเลยอันนั้นคือเหมือนมหาเจดีย์
ใช่ครับ พอเข้ามาเมืองละแวก
ใช่
มันก็ต้องมีปากทางเข้าเมืองละแวกซึ่งสวยงาม
ถูกต้อง สวยงามอีกเหมือนกัน
เราพาย้อนทะลุไปนู่น
นู่นเลยเดี๋ยวครับ
ปกติจริงๆต้องพาจากทางนู้นเข้ามาแต่นี้เราพาทะลุจาก
ครับ อ้าวทะลุมิติ
ทะลุจากพม่ามา
ใช่ทะลุมิติจากพม่ามาละแวกทีนี้เราไปหน้าเมืองละแวกกัน
โอเค ไปเราไปดูที่ไปดูไปดู หน้าเมืองละแวกเนาะ
ไปครับทุกคน
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรนะครู
เอ่อถ้าเป็นบ้านเราอ่ะเขาเรียกศาลาลายนะผมว่าเพราะว่าถ้าเกิดเป็นให้เรียกตามถูกต้องเลยเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าจะ เรียกอะไรเพราะว่ามันเป็นศัพท์ของทางเขมร
ศาลาลายหมายถึงว่าศาลาที่อยู่ลายข้างลายข้างทาง
ก่อนที่จะถึง สมมุติว่าถ้าเป็นวัดก็เป็นโบสถ์มันก็จะมีศาลาลายด้านข้างอะไรเงี้ย
พระที่นั่ง เอออ๋อ ถูกผิดไม่ทราบอันนี้เดี๋ยวยังไงใครรู้ว่าคืออะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันเออเม้นได้ครู
ครับผม ครับเมนได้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 แต่กึ่งถาวรครับผม
ผมอยากจะไปดู
ดู
คุก
ดูคุกแล้วนะ
ใช่
เราอยากให้ดูคุกไปเสร็จแล้วครับไปเถอะไปไปครับทุกคนเราไปดูคุกต่อเลย
ไปดูเถอะ ครับ
อ้าวเนี่ยเห็นไหมพี่เอกเราเซตขึ้นมาว่าเป็นคุกเอ้า แล้วพี่เอกไปไหนเนี่ยพี่เอก พี่เอกอยู่ไหนเอ่ย
อยู่นี่
พี่เอก
ปล่อยเขาออกไป
เอ้า ทำไมมาวัดอยู่ในนี้ล่ะพี่เอกปะโท
เฮ้ย ปล่อยเขาออกไปข้าทำอะไรถูก
ผิด
เออ
ออกมาออกมาออกมาให้ภัยแล้วเอาไปทางไหนไปทางไหน
นี่ไปทางนี้ทางนี้ทางไหนครูทางนี้นี่ทางนี้
โอ้โหเอามามามาเข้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 าคุกมาเลย
อันนี้ มาเข้าคุกมา นะครับนี่ก็คือ คุก
ใต้ดิน
คุกใต้ดิน
นะครับเซตขึ้นมานะครับทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นฉากนะครับจำลองขึ้นมาให้เห็นว่าอยู่ตรงนี้ที่ขังในเรื่องคนที่
ครับ
ลงทันก็คือพระเจ้านันทบุเรง
อ่า
อ่าให้
ขัง จับจับ
จับตัวพระเจ้าเมืองคังเนี่ย
มาขังไว้
มาขังไว้ใช่ครับ
มันคืออะไรทีแรกนึกว่าเอ้ยไส้ใครอยู่นี่
ถูก นั่นไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> นี่
เอออ๋อมันเป็นด้านในเห็นไหม
นี่นะฮะ นี่อันนี้ด้านใน แหมบอกไส้
เออ ไส้
<laughs> นะครับนี่ก็เหมือนแบบเป็นป่าติดนะฮะ
อ่าปะติดไว้คือตอนนี้มันเริ่มพังแล้วมันเริ่มเริ่มพังแล้ว
เป็นฉาก ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับ
แล้วดูทุกคนนะครับเบื้องหลังเห็นไหมฮะเราพามาดูแบบ ringside จริงๆเลยนี่เป็นโครงเห็นไหมฮะทำโครงไม้ไผ่เพื่อ support
อันนี้คือไม่ลวกไม่ลวกไม่ลวกอืม
พวกโฟมต่างๆไม่ลวกเลย ใช่ครับ
นี่งานลวกๆเลย
งานลวกอืม
งานไม้ลวกแล้วยังมีห้องอะไรอีกป่ะครู
อืม มีเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพาไป warp เข้าไปที่อโยธยาไปณ ตำหนักของพระนเรศวรที่ว่าราชการ
อ่า
ดีไหม นี่ไงพี่เอก
นี่
เรามาปรากฏตัวในห้องท้องพระโรงของพระนเรศแล้ว
อันนี้ อันนี้คือท้องพระโรง
ใช่ครับข้ามประตู
สยามเรานี่เอง
ใช่ครับตรงนี้ จำลองเป็นที่ว่าราชการของพระนเรศวร
ครับ
ตอนนั้นท่านสั่งให้ไอ้ทิ้งเนี่ยในเรื่องนะครับท่านสั่งให้ไอ้ทิ้งเนี่ยไปสืบราชการลับที่ พญาจีนจันตุ
อืม
ว่ามันเป็นใคร อันนั้นน่ะเลยทำให้ไอ้ทิ้งเนี่ย ได้รับเงินมาถุงหนึ่ง
ครับ
เพื่อที่จะไปเซฟฟิน
อ๋อ
อ่าไปเซฟฟินไปเล่นหญิงไปเที่ยว
อ่า
ผู้หญิง งามเมือง
เพราะว่าพญาจีนจันตุเนี่ยเขาต้องอยู่ในประมาณนั้น
อยู่ใน ตรงนั้นเขาเรียกว่าโรงชำเราชายก็คือสถานที่ที่อโคจร
โอ้อย่าอย่าอย่าพูดเลยไปเถอะ โรงชำเราชายเนี่ย
เอาตังค์มาก่อนผมอยากได้ถุง
อยากจะ อยากอยากจะไปโรงชำเราชาย
ถุงเงิน ไปโรงชำเราพาไปพี่
อยากจะไปเห็นจังเลย
เอาไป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 
โรงชำเราชายอยู่ไหน
ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงชำเราชายพี่เอกมาเร็วพร้อมหรือยังโอ้โหดู <laughs> พร้อมมากเลย
พอมากเลยครู
<laughs> พร้อมเลยไหม
บันไดไปไหนเนี่ย
พร้อมที่จะโดนชำเรา
ใช่
ข้างบนไหมหรือห้อง
ข้างบนเนี่ยขึ้นไม่ได้เอาวีดีกว่าห้องวีโอ้ครูแต่ว่าเขาทำ
วี ไอพี อลังการมากผมอยากจะบอกว่า
อลังการมากนะ ดูว่าไม้เมยเนี่ยมันแบบ
ถือว่าสมบูรณ์มากๆคงทนอยู่
อันนี้จริงๆนะเนี่ย
ไม้จริงครับ
จริงๆนะเนี่ย
แล้วตรงเนี้ยในเรื่องคือเป็นย่านนายกายของมันเป็นถนนยาวถ้าในเรื่องก็คือประมาณหนึ่งซอยอ่ะหนึ่งซอยยาวๆเหมือนถนนข้าวสารอะไรประมาณนี้
อ่า ครับเมื่อกี้ผมแวะร้านกูปีมา
โกปีเหรอ
โกปี
ได้ไหมได้สักแก้วยัง
เจียโกปี
<laughs> เจียโกปีโกปีปานัส
อ่าโกปีนี่ภาษาจีนแปลว่ากาแฟ
โกปีแฟครับ อ่าปานัสแปลว่าร้อน
อ่า ปานัสแปลว่าร้อน
ใช่โกปีปานัส <laughs> รวมเลย
รวมกันเละเลย
<laughs> ไปดีกว่าไปห้องวีอ่ะเดี๋ยว
ใช่เดี๋ยวเรานำไปดูห้องวีกันพาไปดูห้องวี
ใช่ มา เอก
ครูเนี่ยห้องวี
ใช่แล้วก็พา ท่านผู้ชมทุกคน
ครับ
มาห้อง วี ไอ พี กันมาเร็วพี่เอก
ห้องวีก็วีมันกับ
เอ้านี่เห็นไหมอยู่พอดีเลย
เนี่ย
ฮ่า
สวัสดีป้า
อุ้ย
ใครป้า
เอาสป้าเลย เขา
ป้านั่งทำอะไรเนี่ย
ก็รอลูกค้านั่นแหละ
เขามีเด็กๆเยอะเดี๋ยวต้องติดต่อเขา
จ๊ะ ตา เนี่ย อ๋อต้องติดต่อเขา
ใช่ ว่าไงจ๊ะมีเด็กๆนี่
เด็กๆนะไม่มีหรอกเด็กไปเกิดหมดแล้วเหลือแต่ป้าเนี่ยใช้ได้ไหม
อุ้ย
วันนี้ป้ายินดีบริการ ขาดลูกค้ามานานโข
ไหว
ป้าไม่ยอมไปเกิดสักทีโธ่
กี่ปีนะป้า
สองร้อย
โอ้โห
สองร้อยปี
ไหวไหมเนี่ย
เรากลับเถอะ
พี่ วี ไอ พี นะ
วีไม่
V นะ
ไม่วีอะเรากลับเถอะ
V อย่าไปไหน
เดี๋ยวสิ
V วาย
ไปเถอะกลับเถอะ
V เดี๋ยวพี่เอกไม่เอาแล้วเหรอโถ่
โอ้ย
ฮะเป็นไง
ไม่ไหวโอ้ย
เป็นไงล่ะ
โอ้ป้าเขา น่ากลัว
พี่ไหวไหม
เหนื่อยเลย
อิ่มไหมวันนี้
วันนี้ก็ดีครับคือจริงๆเนี่ยมันยังเที่ยวไม่รอบนะ
ใช่
นี่เอาเอาแค่ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราอยู่โซนด้านหน้า
โซน ใช่
ตอนนี้เราพามาโซนที่เป็นของเมือง
หงสาวดี
หงสาวดี
ครับผมพระเจ้านันทบุเรงพระเจ้าบุเรงนอง
เรือเมืองของ เขมร
ใช่เขมร
แล้วก็
ครับผม
มาทางฝั่งของ
คุกใต้ดิน
ใจดินซึ่งมันเป็นโซนเดียวกันอยู่
ครับผม โซนเดียวกันในอาคารเดียวกัน
ซึ่งแค่เดินแค่ อาคารเดินแล้วก็พามาที่ต่อเลยก็คือนี่
ใช่ โผล่มาที่โรงชำเราชาย
โรงชำเรา วันนี้ก็คือเอาแค่นี้ก่อนเดินไม่ไหวแล้วครู
เนาะ อิ่มถือว่าผมว่าทุกคนที่ดูตามเรามาวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
ก็น่าจะอิ่มต่อจาก อี พี
อี พีที่แล้วมานะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอยากให้เราไปต่อเป็น
ที่แล้ว นะครับอืม
อี พี ที่สามอีก
เดี๋ยวมาอีก
เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวคอมเมนต์มา
ยังมีอีกเยอะเลย
คอมเมนต์มา
ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามของเราไว้
ใช่เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ
นะครับ เพราะว่า เราจะมาพูดคุยในรายการ กูอยากเล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ